สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความรักจาก โซลเมท นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า โซลเมท หรือว่าเนื้อคู่คู่แท้ของคุณมีข้อความอะไรอยากที่จะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้น่าสนใจเหลือเกิน เพราะตัวคุณเองก็เริ่มสื่อถึงรู้สึกถึง โซลเมท เนื้อคู่คู่แท้ของคุณแล้ว คุณอยากจะรู้ว่าเขามีอะไรอยากจะบอก หรือว่าอยากจะรู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานับจากนี้ก็คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจหินโซลเมทเนื้อคู่ก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะ อ่านการ์ดส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดนะคะ เพื่อสอบถามค่าครูและตารางคิว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ คนนี้เราใช้การ์ด Oracle ในการอ่านนะคะ Mystic Moon Oracle Card เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะแม่นยำเกี่ยวกับเรื่อง Soulmate มากๆเลยนะคะ ข้อความรักจาก Soulmate อยากจะบอกคุณว่าอะไรนะRelease สาเหตุที่ในเวลานี้คุณและเขายังไม่ได้เจอกันนะคะ เป็นเพราะว่าโซลเมทของคุณยังติดหรือว่ายังตกอยู่ในวังวนของคามาความรักที่เขาจะต้องจัดการให้เสร็จสิ้น ซึ่งดูเหมือนว่าก็กำลังจะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้แล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ Fresh Start การเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขามันกำลังจะเกิดขึ้น Divine Masculine หนนี้เนี่ย เนื้อคู่ของคุณ โซลเมทของคุณเขาค่อนข้างที่จะมีพลัง รู้สึกถึงคุณค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นนะช่วงเวลานี้คุณไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าเกิดว่าคุณฝันถึงเขาหรือเริ่มรู้สึกถึงเขามากขึ้นนะคะ เห็นแขนลางๆ มือลางๆ ใบหน้าไม่ชัด ได้ไปท่องเที่ยวไปไหนซึ่งกันและไปไหนด้วยกันตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณอะโซเมทของคุณก็อยากที่จะสื่อสารให้คุณได้รู้ว่านั่นแหละคือตัวเขาพลังงานของเขาเนี่ยเริ่มวนเวียนแล้วก็เริ่มที่จะเข้าใกล้คุณสักทีแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเจอกันณช่วงเวลานี้เพราะเขายังติดอยู่ในวังวนคามาของความรักที่อาจจะเป็นคู่คามาของเขานั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบเพื่อที่จะให้ว่างและพร้อมที่จะได้เจอกันสักทีหนึ่งในอนาคตอันใกล้นะคะ รวมถึงตัวคุณเองในเวลานี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันว่าคุณกำลังตกอยู่ในวังวนคามาหรือว่าคู่คามาอยู่หรือเปล่า สังเกตได้จากความรักตอนนี้เริ่ม toxic ความสัมพันธ์เริ่มไม่เหมือนเดิม และตัวคุณเองรู้สึกอึดอัด รู้สึกอยากจะออกจากสถานการณ์ที่คุณไม่ได้ต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างนี้ค่ะ ดังนั้นความรู้สึกนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่ตรงกันกับคู่ของคุณ ใจทั้งสองดวงสื่อถึงกัน เหลือแต่เพียงว่ารอให้โชคชะตาเนี่ยนำพามาให้เจอกันในห้วงเวลาที่คุณทั้งคู่พร้อมมากที่สุด ซึ่งดูเหมือนว่าไพ่ Fresh Start นะคะออกมาบอกว่ามันก็จะอยู่ในห้วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ นับจากนี้มีเกณฑ์ว่า จะมีสัญญาณเตือนบางอย่างหรือหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณสามารถพบเจอประตูหรือว่าพบเจอทางออกหรือนะคะเขาสามารถที่จะตามหาคุณเจอได้ในอนาคตข้างหน้าในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะคะ แล้วมีอะไรอีกที่ โซเมทอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะ โอเค Summer เขายังคงยึดยังคงติดอยู่กับ คามาทางด้านความรักมากๆเลย แต่ในท้ายที่สุดเขาจะตัดสินใจเลือกคุณ ตัดสินใจเดินทางตามหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไร หนักหนามากแค่ไหน เขาจะฟันฝ่ามาเพื่อที่จะได้พบเจอกันกับคุณ ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่า มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบเจอเขาในช่วง Summer Time นะคะ Summer Time ในที่นี้อาจจะหมายถึงในช่วงของเดือนเมษาบ้านเราก่อนหรือหลังเดือนเมษา มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถหลุดจากความวังวนเดิมๆ หลุดจากความกลัว แล้วก็สามารถที่จะตามหาคุณจนกระทั่งพบเจอนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับเดือนเมษายนนะคะ วันเดือนปีเกิดของเขาอาจจะเกี่ยวเนื่องได้ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณและเขาได้นัดเจอออกเดทสานสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ฟรีวิลความตั้งใจของเขา เขาตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะต้องเลือกคุณ จะต้องเดินทางมาเจอคุณ ดังนั้นเขาจะปล่อยวางความกลัวไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะตัดสินใจเดินหน้าตามหาเนื้อคู่ของเขา ซึ่งก็คือคุณนั่นเองนะคะทีนี้ในการเดินทางค้นหาคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะคะไพ่ทรัคค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค ในเรื่องของการเดินทาง ดังนั้นนั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน โซเมทของคุณอยากที่จะบอกให้คุณรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ห่างไกลจากคุณมากเลยนะ อาจจะคนละทวีป คนละซีกโลก คนละประเทศเลยก็ว่าได้ หรืออาจจะอยู่คนละจังหวัด แต่เป็นจังหวัดหรือเป็นพื้นที่ที่คุณไม่เคยคิดที่อยากจะไปอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ความร้อนรนหรือกระแส แห่งโชคชะตามันไปเรียกร้องเขาให้ต้องได้เดินทางมาอยู่ในที่ที่คุณอยู่นะคะให้ต้องได้เดินทางมาเจอกันกับที่ที่คุณอยู่นะคะ หรือในเวลานี้คุณและเขาอาจได้เจอกันแล้วนะคะแต่อยู่ในช่วงเวลาของการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของระยะทางระยะเวลาเพื่อที่ว่าจะได้มาเจอกันตามที่นัดหมายไว้โซเมทของคุณก็มีความตั้งใจจริงที่อยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายสักแค่ไหนอะค่ะเขาจะต้องดันด้นค้นหาคุณ จะต้องเดินทางมาหาคุณก็จะต้องมาตามเวลาวันเวลานัดหมายนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเดือนเมษายนนะคะก่อนหรือหลังหรือเดือนช่วงเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเดือนที่ดีที่มันจะมีมหัศจรรย์หรือว่าเรื่องราวแปลกๆบางอย่างเกี่ยวกับความรักให้คุณได้พบเจอกับเนื้อคู่หรือว่าโซเมทของคุณนี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อสารให้คุณได้รับรู้นะคะ ในท้ายที่สุดคนที่มีชะตาผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อนยังไงก็จะต้องได้เจอกันนะคะ ได้ตกหลุมรักกันนะ โซเมทของคุณออกมาบอกว่าในห้วงเวลานี้ค่ะถ้าคุณเจอใครก็ตามที่ไม่ได้รักคุณมากนะคะหรือว่าไม่ได้มีแผนการในชีวิตมากนะคะอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ขอให้คุณตระหนักรู้ไว้เสมอว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่เขานะคะเพราะไพ่การตัดสินใจผิดเนี่ยออกมาเตือนให้คุณระมัดระวังว่าโซเมทของคุณอยากจะบอกว่าถ้าคุณเจอใครก็ตามที่ไม่ได้รักคุณมากๆไม่ได้รักคุณมากพอ ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณแล้วก็ไม่ได้รักษาคำพูดไม่ได้รักษาน้ำใจนะคะหรือว่าทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆปล่อยให้คุณต้องรอคอยนะคะคนคนนั้นไม่ใช่เขานะคะเพราะเขาคนนี้จะเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันแต่ชาติปางก่อนพอเมื่อมาได้เจอกับคุณนะคะสิ่งที่เขาจะทำสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ทันทีโดยไม่รั้งรอโดยไม่ปล่อยให้คุณรอโดยไม่ปล่อยให้คุณต้องเสียใจนะคะโดยไม่ปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเขาจะเป็นฝ่ายทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันง่ายขึ้นเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เพื่อที่ในปลายทางในวันข้างหน้าค่ะการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสการสร้างครอบครัวให้มันเกิดขึ้นกับคุณกับเราสองคนสักทีหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ดังนั้นโซเมทของคุณก็ต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าคนนี้การที่เขาตามหาคุณก็เพื่อที่จะ อยู่เคียงข้างคุณ ก็เพื่อที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้ความฝันนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อชาติที่แล้วนะคะ ให้กลับมาเป็นจริงในชาตินี้อีกครั้งนะคะ เพราะว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขา มันเป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดสำหรับเขา เป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเขา เป็นเรื่องที่เขาคาดหวังมาตลอดชีวิต แต่เขาไม่เคยได้รับมันจากใครอื่นนะคะ ก็คงจะเป็นคุณคนเดียวที่เขาจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เขาคาดหวังว่าจะได้เจอในความสัมพันธ์นั่นเอง ดังนั้น ตัวคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของตัวหลอกให้ดีๆนะคะ ว่าอาจจะมีเข้ามาวนเวียนทำให้คุณหวั่นไหวไขว้เขว คิดไปเองว่าคนคนนี้เป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่ทั้งๆที่เขาไม่ได้ประพฤติปฏิบัติดีกับคุณนะคะ เหมือนอย่างที่คุณดีกับเขาสักเท่าไหร่เลย อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะ ที่โซเมทของคุณอยากจะบอกนะคะ เขาอยากจะบอกให้คุณอดใจรออีกนิด เดี๋ยวเขาก็จะตามหาคุณเจอ แล้วในท้ายที่สุดความรักความสุขและความฝันที่เคยมีนะคะ ที่คุณเคยมีนั่นแหละ ที่คุณเคยคาดหวัง มันจะปรากฏขึ้น มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องรูปลักษณ์ของเขา เรื่องอุปนิสัยใจคอของเขาอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเขามีทุกอย่างพร้อม มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นคุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าเนื้อคู่ของคุณน่ะจะมาถูกที่ถูกทางไหม ถูกต้องหรือเปล่า จะมาตรงตามคำขอไหม ไพ่ก็ออกมาบอกว่าทุกอย่างถูกที่ถูกทาง แล้วก็ตรงตามคำขอที่คุณขอพรไว้ทุกๆประการนะคะ ในท้ายที่สุดเรื่องของการ take action ก็ยังคงจะมีอยู่นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่มากหรอกนะคะ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นแผนการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมมาให้อยู่แล้วนะคะ มันไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องหงุดหงิดกระวนกระวายใจไปนะคะ คนเราถ้ามันจะได้เจอยังไงก็จะต้องได้เจอกันนะคะ นี่คือสิ่งที่โซเมทอยากจะสื่อถึงคุณ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณทั้งคู่จะต้องได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ 100% เต็ม และรวมถึง Universe ก็ออกมาเคลมให้อีกแหละว่าโซเมทของคุณหนนี้ จะตรงตามที่คุณ เขียนเป้าหมาย ตั้งเป้าหมาย สเปค ไทป์ อะไรต่างๆในใจของเราค่ะ หนนี้มาแน่ๆ แล้วก็ จริงๆอยากจะบอกว่าได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวเร็วแน่ๆด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่โซเมทของคุณอยากที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ เจอแล้วนะคะ มันตกหลุมรักกันเร็วแน่ๆ แล้วได้แต่งงานกันแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากโซเมทหน่อยว่า มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะคะ ขอสัก4ข้อความเนาะ โอเคดูสิคะว่ามีอะไรอยากจะบอก โอเค ในทุกๆคืนหรือว่าในตอนเช้าหรือก่อนนอนเรียกว่าตอนเช้าหรือก่อนนอนให้หลับตาและจินตนาการถึงเขาให้มากที่สุดจินตนาการถึงช่วงเวลาที่คุณและเขาได้เจอกันว่ามีความสุขที่ไหนอย่างไรบ้างเพราะมันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโซเมทของคุณเองก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะคะช่วงเวลาที่มันมีคุณค่ามากที่สุดก็คือช่วงเวลาที่คุณได้เปิดโอกาสให้ตัวคุณได้ ปล่อยวางความกังวลความกลัวเปลี่ยนมาเป็นการคิดถึง นะคะสัมผัสถึงเขานะสัมผัสถึงการมาของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนแต่มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้เมื่อคุณสื่อถึงใครสักคนหนึ่งเขาเองก็จะสื่อถึงคุณแล้วคนคนนั้นก็จะปรากฏตัวขึ้นมา ในที่สุดไม่ช้าไม่นานเกินรอสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจมันจะปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนจริงๆคุณจะได้สัมผัสเขาได้พบเจอเขาจริงๆอย่างแน่นอนในที่สุด แล้วก็ไพ่ออกมาบอกอีกว่าโซเมทของคุณบอกว่า เขาจะต้องตามหาคุณให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ตกหลุมรักกันให้เร็วที่สุดแล้วก็แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างให้เร็วที่สุดเช่นเดียวกันนะคะนี่คือข้อความจากโซเมทที่สื่อถึงคุณขอให้ยอมรับไว้นะคะแล้วก็เชื่อในพลังงานของความรักที่เขามีให้คุณสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนให้คุณเองรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขาด้วยพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ